ครับผม นายไพศาล ทองเกตครับชำนาญป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหกเทศบาลนครปากเกร็ดครับวันหนึ่งได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีสัตว์ดุร้ายในเขตเทศบาล
คุณเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยได้รับแจ้งเหตุว่ามีสัตว์ดุร้ายหลุดมาครับก็รีบมาดู
ใช่เหรอ
ว่าแต่ตัวอะไรล่ะ
ไหนไหนอยู่ไหนอะ พี่
นั่นไงพี่มันอยู่ในพงหญ้าพี่
อยู่ในพงหญ้าเนี่ยเหรอ
ครับครับ
ไป ว่าแต่ว่ามันเป็นอะไรนะเป็นงูหรือเป็นอะไร
เป็นเสือพี่
เป็นอะไรนะ
เป็นเสือลาพักก่อนตัวเบลล่าเลยพี่
เห็นสิครับโอ้โหปกติจับแค่งูนี่ก็กลัวจะแย่อยู่แล้วโอ้โหนี่ถึงกับเสือโอ้จะอยู่ทำไมหรอครับ
จะไปไหนแล้ว
ก็มันเสือพี่
เสือก็ต้องไปดูให้เขาเขาเรียกเรามาแล้วนี่
เออเรามีหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยยังไงก็ต้องช่วยไปละครับไปดูก่อน
เอองั้นพี่เข้าไปดูกันแล้วกันเดี๋ยวผมไปเฝ้ารถนะ
เฮ้ยรถไม่ต้องเฝ้าแล้ว
เดี๋ยวมันหายนะพี่แถวเนี้ยขโมยมันเยอะนะ
มานี่ไป
เสือนะพี่
มันต้องไปเงียบๆอย่าโผงผางนี่เงียบๆนี่ตามมาตามมา
ไอ้ท่าทางจะเก่งนะพี่คนเนี้ย
ต้องไปเงียบๆอย่างนี้
เฮ้ยดูมันโอ้โหอยู่ซะตั้งโน้นมาเร็วมาช่วยกัน
เฝ้ารถพี่จะไปเฝ้ารถ
ไม่ต้องมานี่
พี่พี่พี่ระวังนะ
เสือเสือ
จะวิ่งทำไมเนี่ย
ก็มันเสือ
ไม่ใช่เสือ
เอ้าไม่ใช่เสือแล้วมันอะไรอ่ะ
ตุ๊กตาเสือเนี่ย
เอาเวนตุ๊กตาเสือโธ่หลงตกใจเลยดูสิ
อ้าว
ตา
มีหน้าเห็นเป็นลายเสือนึกว่าเสือที่แท้กับตุ๊กตาโอ้ยมาปะไม่มีอะไรแล้วกลับบ้านมากลับบ้านกลับบ้านแล้ว เฮ้ย ไปดิ
อ้าวกลับซะง่ายๆอย่างนี้เอาไม่รับผิดชอบเลยแล้วไอ้ที่กลัวไปแล้วล่ะครับจะไปทวงฟอร์มจากใครมาเนี่ย
จริงมันมันเหมือนเสือจริงๆแต่ว่ามันเป็นตุ๊กตาขำตัวเองพวกพวกทั้งหมด ชาวบ้านเขาสลายตัวไป เออวงแตก
ขอขอบคุณคุณไพศาลหอมเกตเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหกเทศบาลนครปากเกร็ดเจ้าของเรื่องตุ๊กตาเสือ